มาดูกันที่อีกหนึ่งงานค่ะ ทางกลุ่มพาณิชย์จังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะ ได้นำสินค้าและบริการด้านการท่องเที่ยว มาให้ชาวเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงช็อปชิมในงาน Andaman Festival กินเพลินเดินฟินถิ่นอันดามัน ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตจังหวัดเชียงใหม่ นายสกุลดำรงเกียรติกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง พร้อมด้วยนางสาวสุภากิจ เกลี้ยงสงพาณิชย์จังหวัดตรัง พาณิชย์กลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามัน ภูเก็ต ระนอง พังงา กระบี่ สตูล และพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่ ร่วมเปิดงาน Andaman Festival กินเพลินเดินฟิน ถิ่นอันดามันครั้งที่ 3 ภายใต้โครงการยกระดับและพัฒนาด้านการท่องเที่ยวคุณภาพสูงฝั่งอันดามัน ซึ่งครั้งแรกนะคะจัดขึ้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ครั้งที่ 2 จัดขึ้นที่กรุงเทพมหานครค่ะ
งานนี้ก็ได้คัดเลือกสินค้าเป้าหมายทั้งสิ้นมีสินค้าเด่นๆนะครับแล้วก็บริการด้านการท่องเที่ยวเข้าร่วม 40 ร้านค้า ในงานยังได้เพลิดเพลินกับการแสดงศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัย แล้วก็มีมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังทุกวัน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการเจรจาธุรกิจการค้าระหว่างผู้ซื้อและผู้ประกอบการจากภาคใต้ฝั่งอันดามัน เพื่อส่งเสริมผู้ประกอบการที่มีศักยภาพ ให้สามารถขยายตลาดได้ทั้งในและต่างประเทศ งานจัดขึ้นครับตั้งแต่เมื่อวานและ 25 ถึง 29 ตุลาคมครับที่ลานกิจกรรมชั้น G ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตจังหวัดเชียงใหม่ครับ
โหงานเยอะจริง อีเวนต์เยอะจริงๆนะคะจังหวัดเชียงใหม่
ใช่ครับ